ลูกหนี้ถามมาว่าเปลี่ยนเบอร์หนีเจ้าหนี้เนี่ยจะมีความผิดอะไรไหมแม่นะฮะลูกหนี้ก็ช่างสอบถามทางทนายเจเข้ามาเหลือเกินนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับ ผมเนี่ยนะฮะเวลาให้คำปรึกษาเนี่ยก็จะมีทั้งเจ้าหนี้นะฮะมีทั้งลูกหนี้มีทั้งสองฝ่ายเลยนะครับในการมาปรึกษาผมเนี่ยนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของข้อกฎหมายเป็นหลักนะครับอันไหนกฎหมายบอกว่าทำไม่ได้มันก็คือทำไม่ได้ครับจะมาหาช่องซิกแซกโน่นนี่นั่นเนี่ยนะครับผมก็ไม่แนะนำนะครับแต่ทีนี้แล้วเนี่ยถ้าว่ากันด้วยเรื่องข้อกฎหมายแล้วเนี่ยลูกหนี้เปลี่ยนเบอร์หนีเจ้าหนี้เนี่ยนะครับไม่มีกฎหมายเอาผิดในเรื่องนี้นะก็สามารถเปลี่ยนได้ปกตินะครับเป็นสิทธิ์ของท่านนะฮะ แต่ทั้งนี้ก็ต้องฝากทางลูกหนี้ด้วยเหมือนกันนะครับว่าวันที่ท่านไปยืมเงินเนี่ยนะครับท่านพยายามติดต่อนะฮะทางเจ้าหนี้นะครับบางทีก็ติดต่อหลายรายเลยนะครับก็ไม่มีใครให้ท่านยืมไม่มีใครให้ท่านกู้นะครับไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ถ้าท่านเปลี่ยนเบอร์โอเคแหละนะฮะเบอร์เก่าไม่ใช้แล้วเนี่ยนะครับ อันเนี้ยก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะแต่ถ้าท่านเปลี่ยนเบอร์เพื่อหนีหนี้เนี่ยท่านก็ต้องย้อนกลับไปวันแรกที่ท่านไปกู้ยืมเงินเขานะ นะไปพูดไปหว่านล้อมไปบีบน้ำตาไปขอความน่าเห็นใจน่าสงสารเขาขนาดไหนนะ นะ อย่าพยายามที่เปลี่ยนเบอร์หนีหนี้ครับ เปลี่ยนเบอร์ปกติเนี่ยเปลี่ยนได้ครับแต่เปลี่ยนเบอร์หนีเจ้าหนี้เนี่ยหรือบล็อกเบอร์ทางเจ้าหนี้เนี่ยนะครับมันไม่มีกฎหมายเอาผิดท่านหรอกนะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมไม่สมควรนะอย่างน้อยเนี่ยก็เหลือเยื่อใยในการติดต่อกันเอาไว้บ้างนะ นะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเบอร์หนีเจ้าหนี้นะ <laughs> บางคนก็บอกว่าเปลี่ยนเบอร์มงคลนะทำให้เจ้าหนี้เนี่ยไม่โทรตามอีกเลยนะจริงๆก็ไม่ใช่นะท่านเปลี่ยนเบอร์หนีหนี้นะอันนี้นะก็ฝากเอาไว้นะฝากเอาไว้ให้คิดนะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจนะครับมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ